Recap งาน SangSom MOONLAB ปีนี้ทำให้เรารู้ว่า
เราโดน blackbeans ตก
ใช่ blackbeans ตกเราอย่างจริงจังนอกจากเพลงแล้วก็คือพี่นักร้องค่ะ ใช่ค่ะ แล้วถ้าเรามีโอกาสเราก็จะไปคอนค่ะ
หนูพ่ายแพ้
ใจไม่แพ้จริง
ใจหนูไม่อยู่แล้ว
ใจน้อย
ด้วย ทำไมไม่มีใครที่เหมือนเธอรอฉันคิดถึง ฝากดวงดาวไปบอกเธอ ทุกความทรงจำย้ำในหัวใจว่าเธออยู่กับฉันไม่ไปไหน คืนเหน็บหนาวในทุกทุกวัน เธอกอดฉันในยามค่ำคืนได้โปรดเธอฟ้าช่วยรับคำอธิษฐานของเรา ที่เป็นเรากับฉันในยามราตรีก็พอ เราจะบอกรักกันในทุกๆคืนผ่านบทเพลง ที่เรานั้นเขียนมาในใจของเรา
ขอบคุณนะครับที่มาเจอพวกเราในวันนี้ มาสนุกไปด้วยกัน นี่ก็เป็นขั้นตอนแรกแห่งการรักตัวเองแล้วครับ